ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับติ๊ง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  เย้
กลับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ คุณขาท่านผู้ชมขาใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะ
ค่ะ
คุณอาจารย์มีทริคดีๆมาฝากกัน
ครับ
คุณรู้ไหมสำคัญที่สุดตรุษจีนเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ทำความสะอาดทุกสิ่งคุณขาสิ่งดีๆเฮงๆจะเกิดขึ้นทันทีค่ะ
ครับ
อุ้ย
อุ้ยเด็กๆนี่คือต้องล้างบ้านทำความสะอาดบ้านตลอดเลยนะเพราะว่ามันเป็นแบบความเชื่อความสิริมงคลนะฮะ
อืม
เขาจะมีวันของเขาก่อนล่วงหน้าคุณขา
ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราจะพูดถึงการทำความสะอาดบ้านแล้วก็ร่างกายนะครับคงไม่มีใครไม่นึกถึงนี่เลยครับเดทตอลครับตัวช่วยทำความสะอาดต้อนรับโชคลาภช่วงตรุษจีนปีนี้นี่กับเดทตอล่นะครับที่จะช่วยฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวแล้วก็ลดการสะสมนะครับของแบคทีเรียบนร่างกายของเราด้วย
ใช ใช่ค่ะเรียกได้ว่าทั้ง5ผลิตภัณฑ์นี้นะคะครอบคลุมทุกการทำความสะอาดเลย
ค่ะ ซึ่งต้องบอกแบบนี้คุณขาท่านผู้ชมหลายคนถามว่าอาจารย์ขาใกล้ตรุษจีนมีทริคที่เสริมความเฮงไหมสำคัญสุดคุณขาหน้าบ้านของเราค่ะ
ค่ะ
หน้าบ้านพื้นผิวในบ้านคุณต้องทำความสะอาดก่อนล่วงหน้าเขาบอกความสะอาดจะส่งผลให้มีการเงินการงานที่ดีค่ะ
ยังไงครับ อุ๊ย
ว้าว
ถ้าอย่างนั้นต้องรีบทำความสะอาดหน้าบ้านแล้วแหละนะฮะ
นี่ค่ะ
ตรุษจีนนี้นะครับเดทตอลนี่นะฮะน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์นะครับตัวนี้นะฮะช่วยฆ่าเชื้อโรคพื้นฝาผนังเครื่องสุขภัณฑ์แล้วก็วัสดุอื่นๆแล้วก็ยังแช่ผ้าช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อนการซักผ้าได้ด้วยนะ
คุณขาท่านผู้ชมขาคุณฟังดีคนจีนเนี่ยค่ะเขาจะแบ่งเป็นห้องๆกับเรื่องความเชื่อ
โอ้ยเลิศมาก
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะห้องนั่งเล่นคุณขา
ค่ะ
ครับ
ห้องนั่งเล่นเนี่ยคือห้องมิตรภาพเมื่อ
อืม
ค่ะ
ไหร่ก็ตามที่มีความโสโครกในห้องนั่งเล่นส่งผลให้มิตรภาพกับเพื่อนมีปัญหา
อุ้ย
ค่ะ
ส่วนห้องนอนคือห้องเสริมเรื่องความรักชีวิต
ค่ะ
ต้องเป็นยังไง
คู่ สังเกตนะถ้าห้องนอนไม่สะอาดมีความโสโครกหรือไม่สะอาดบนพื้นผิวเนี่ยส่งผลให้ความรักระหองระแหงกัน
ครับ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่แนะนำ
ทั้งคนรักทั้งผองเพื่อนต้องดีเพราะฉะนั้นต้องนี่เลยค่ะนี่ค่ะเดทตอลนะคะสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคนะคะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะพื้นฝาผนังนะคะวัสดุผ้านะคะเครื่องสุขภัณฑ์และวัสดุอื่นๆนะคะใช้บนพื้นผิวแข็งและผ้าได้นะคะช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นห้องนั่งเล่นนะฉีดสักปื้ดหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ด้วยค่ะ
โอ้โห
อู้ตาย
โซฟาทำความสะอาด
คุณขารู้สึกโชคชะตาดีๆมาเลยคุณได้ต้อนรับตรุษจีนอ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องคุณขาคุณรู้ไหมว่าสำคัญสุดภายในบ้านคือห้อง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครัว
โอ้
ห้องครัวนี่คือห้องทำมาหากินเป็นห้องที่ทำอาหารให้กับทุกคนอิ่มดังนั้นห้องครัวถ้าสกปรกไม่สะอาดพื้นผิวมีปัญหาเนี่ยคุณขาส่งผลให้การเงินคุณสะดุดค่ะ
อุ้ยตายแล้วนะฮะ
ช็อกเลย
เจ๊งเรื่องนี้ไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้น ครัวที่บ้านนี่สำคัญเลยต้องสะอาดนะครับด้วยเดทตอล
ค่ะ
ค่ะ
สเปรย์ทำความสะอาดแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคช่วยกำจัดคราบสกปรกต่างๆช่วยลดกลิ่นที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียอันนี้สามารถแบบที่คุณบูมถือนะสามารถใช้ได้บริเวณแบบที่ประกอบอาหารได้ทั่วเลย
ค่ะ ใช่ อันนี้บุมชอบมาก
ค่ะ
อ่าฮะ
บุมชอบน้องหอม
ครับ
น้องหอม
และสำคัญคุณขาเราเนี่ยทำความสะอาดบ้านเปรียบเสมือนฮวงจุ้ยแล้วนะ
ครับ
พอฮวงจุ้ยปั๊บต้องกลับไปที่ตัวเราคุณขา
ค่ะ
อืม
เริ่มตั้งแต่การคลีนตัวเองให้สะอาดดังนั้นสำคัญเพราะเมื่อตัวเองสะอาดเนี่ยเขาบอกโชคลาภจะกลับมาเติมเต็มที่เราค่ะ
ค่ะ โอ้ยตายแล้วใจเราสะอาดแล้วกายเราก็ต้องสะอาดด้วยค่ะนี่ค่ะสบู่ก้อนเดทตอลนะคะลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% นะคะสยบกลิ่นกายสะอาด ไม่กลัวเหงื่อหอมมั่นใจ ใครไม่ชอบแบบก้อนนี่ค่ะ เขามีสบู่เหลวเดทตอลนะคะ ปกป้องยาวนาน 12 ชั่วโมง ลดการสะสมแบคทีเรีย 99.99% ค่ะ
เรียกได้ว่าตลอดตรุษจีนนี้นะครับเรามาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายเพื่อเตรียมรอรับสิ่งดีๆเนาะอาจารย์เนาะ
หุยดีจังเลยอ
ค่ะ
ในช่วงตรุษจีนนะฮะแถมตอนนี้เดทตอลนะครับมีแจกโชคใหญ่มาฝากคุณผู้ชมด้วยครับกติกาเป็นไงครับคุณบูม
ะ ง่ายมากเลยค่ะพี่พุทธขาเพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะเดทตอลนะคะฮาปิกค่ะชิลท็อกซ์นะคะแวนิชนะคะชนิดใดก็ได้นะคะครบทุก 99 บาทรับ 1 สิทธิ์นะคะลุ้นรับกำไลทองในแต่ละร้านค้านะช็อปทุกห้างยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะแจก 54 รางวัลรวมมูลค่ากว่าล้านบาทนะคะร่วมกิจกรรมได้จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ท่านผู้ชมขาอย่าลืมนะคะเดทตอลตรุษจีนคลีนยกบ้านเดทตอลให้โชคช็อปมากยิ่งมีสิทธิ์มากคลีนบ้านพร้อมลุ้นโชครับความปังเฮงๆตลอดปี 2568 ค่ะ
เย
ย้ำหน่อยดีกว่า
้ ย้ำทิ้งท้ายนะครับให้คุณผู้ชมอีกทีนึงนะครับซื้อผลิตภัณฑ์เดทตอลนะครับฮาปิกชิลท็อกแวนิชชนิดใดก็ได้นะครับครบทุก 99 บาทรับ 1 สิทธิ์นะครับลุ้นรับกำไลทองในแต่ละร้านค้าช็อปทุกห้างยิ่งมีสิทธิ์มากแจก 54 รางวัลมูลค่ากว่าล้านบาท
ว้า
คุณผู้ชมสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่
ว
2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้วันนี้ขอบคุณเดทตอลด้วยนะคร
ขอบคุณเด
ขั
บ
ตอด้วยเอา
อบคุณค่
ขอบคุณ
จริงๆ
ะ
สินแสด้วยนะฮะ
ขอบคุณสินแสด้วยนะคะเอาจริงๆเดี๋ยวต้องรีบไปซื้อเลยเพราะว่าอันนี้เป็น FC เดตอลอยู่แล้วนะคะ
ยินดีค่ะ แน่นอน ความสะอาดสิ่งสำคัญค่ะ
ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
หมดเวลาของคุยแซ่บโชว์ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ
นี่
อันนี้มา
<laughs>